สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีค่ะเข้ารับตำแหน่งและพบปะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีและมอบนโยบายในการทำงานค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์จรัญ จันทมัตตุการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเข้ารับตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีและพบปะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีและมอบนโยบายในการทำงานตามคำสั่งแต่งตั้งยกย้ายของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายโดยนายแพทย์จรัญ จันทมัตตุการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีซึ่งได้ย้ายมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสและได้มาดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาโดยได้ย้ายมาแทนที่ของนายแพทย์ชรัตน์วสุธาดาที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราด ซึ่งในวันนี้นายแพทย์จรัญ จันทมัตตุการได้พบกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเป็นครั้งแรกโดยได้แนะนำตัวต่อเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขและมอบนโยบายในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเพื่อจะได้เป็นการปรับตัวในการทำงานและการทำงานร่วมกัน